โมฮาเหม็ด ซาลาห์ กองหน้าคนสำคัญของลิเวอร์พูล ได้กล่าวถึงสไตล์การเล่นของอาร์เน่อ สล็อต ผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงส์แดง ว่ามีความคล้ายคลึงกับยุคที่ jurgen klopp เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลในช่วงแรกเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ซาลาห์ชี้ว่าในช่วงเริ่มต้นการทำทีมของคล็อปป์ลิเวอร์พูลเน้นเกมเพรสซิ่งสูง และวิ่งเข้าหาบอลอย่างดุดัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สล็อตนำมาใช้กับทีมในตอนนี้เช่นกัน หลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีม และพาทีมเก็บชัยชนะใน 3 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยไม่เสียประตูเลย ซาลาห์ยังกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลง จากการทำงานภายใต้คล็อปป์มาเป็นสล็อตว่า เป็นสิ่งที่ยากพอสมควร เนื่องจากนักเตะทุกคนเคยชินกับระบบของคล็อปป์แต่ก็ยอมรับว่าผู้จัดการทีมคนใหม่มีแนวทาง และสไตล์การเล่นของตัวเอง ซึ่งนักเตะต้องปรับตัวให้ได้ และเดินตามแนวทางของเขา เพื่อความสำเร็จของทีม ผมคิดว่าเรากำลังปรับตัวตามระบบของเขา และหวังว่าเราจะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ซาลาห์กล่าวปิดท้าย